ที่คุณช่อมีข่าวเข้ามาแล้วตกลง หอบหลักฐานระบุว่าเป็นเฟคนิวไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อ ที่มีการโพสต์บิดเบือนหาว่าตนเองให้ทหารกางแผนที่ออกมาและเปิดเผยแผนการรบให้ประชาชน คุณพนิกาวานิชไปที่สน.ทองหล่อ คนที่ดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข่าวปลอมที่ระบุว่าจะรบกันไปถึงเมื่อไหร่ทหารต้องกางแผนที่ออกมาและเปิดแผนการรบให้ประชาชนทราบ วันที่ 17 ธันวาคม แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทและพรบคอม เธอระบุว่าเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและปกป้องการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ฟ้อง4 account
ก็คือ account ต้นเรื่องคือเพจหมึกซึมค่ะ และบุคคลที่แชร์ข้อความต่อไปด้วย
คุณช่อบอกว่ายังไง
ยืนยันว่าตนเองไม่เคยพูดข้อความนี้เลย ในวันและเวลาดังกล่าวด้วย แล้วก็ไล่มาว่าวันที่ 17 ธันวาคม 68 วันนั้นคุณช่อบอกว่าไม่ได้ไปออกรายการที่ไหนเลย นั่งทำงานตลอดทั้งวัน ไม่ได้ไปให้สัมภาษณ์กับใครเลยด้วย
เพราะฉะนั้น
ข้อความนี้จึงเป็นข้อมูลเท็จและเป็นข่าวปลอมที่จงใจให้เกิดความเสียหายนะคะ
เพราะมีคนเอาไปแชร์ต่อหลายคนบุคคลที่แชร์ต่อมีทั้งนักการเมืองมีตำแหน่งเป็นอดีตโฆษกพรรค account IO ทหาร อดีตนักดนตรี มีการเอาไปแชร์ต่อและลงแคปชั่นที่บิดเบือนด่าทอตนเองที่ว่าขายชาติ นอกจากนี้ยังมีการนำคลิปรายการถกไม่เถียงที่ไปออกรายการไม่ใช่วันที่ 17 แต่วันที่ 14 พฤศจิกา
ใช่
ซึ่งวันนั้น
คุณช่อบอกว่าตอนนั้นก็ไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลคุณอนุทิน ตอนนั้นสถานการณ์ชายแดนยังไม่ได้มีการรบระลอกใหม่ก็คือรอบ2นี้เลย ยังไม่มีการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจัง และคำพูดที่ถูกนำไปบิดเบือนเป็นช่วงที่บอกว่าต้องการให้รัฐบาลอนุทินกางแผนปราบสแกมเมอร์ แล้วก็บอกว่าจะรบให้จบนั้นจบอย่างไร แต่ไม่ต้องบอกรายละเอียดแผนที่การรบไม่ได้อยากทราบ
ข้อความนี้ถูกเอาไปติดต่อบิดเบือน ซึ่งไอ้ข้อความที่บอกไม่ได้อยากทราบเนี่ยถูกตัดออกไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอให้ประชาชนใส่ตองว่าทำไมพรรคประชาชนถึงจับคู่ให้อยู่ฝั่งฮุนเซน ทำไมถึงใส่ร้ายว่าเป็นพวกขายชาติให้ไทยเสียเปรียบ ขอให้ประชาชนมองย้อนกลับไปตั้งแต่ก้าวไกลที่ฮุนเซนกลัวเพราะพรรคจะชนะการเลือกตั้งก็เลยปล่อยเฟคนิวว่าพิธาจะผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกประเทศ นั่นแปลว่าฮุนเซนก็กลัวพรรคประชาชน
ค่ะ
ตนเองมองว่าเป็นการแทรกแซงการเลือกตั้งของประเทศไทยด้วยในปี 66 เรื่องนั้นจบไปเพราะพรรคไม่ได้เป็นรัฐบาล
แต่ตรงนี้คืออยากจะสื่อว่าพรรคประชาชนเป็นคนที่ออกมาเปิดโปงเรื่องเบนสมิธ
และ
การเปิดโปงภาพถ่ายกับนักการเมืองต่างๆ แทบจะหมดประเทศที่ถ่ายรูปคู่กับฮุนเซน
แต่
ก็ตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ออกมากลับถูกกระบวนการใส่ร้ายป้ายสีสร้างเฟคนิวส์ ตนเองจะขอความเป็นธรรม และขอให้พี่น้องประชาชนไตร่ตรองข้อมูลที่ได้รับมา เพราะระยะเวลาใกล้เข้าสู่การเลือกตั้งแล้วก็จะมีเฟคนิวส์ มีขบวนการ I.O. ออกมาเรื่อยๆ ก็อยากฝากไปถึงกกต.ด้วยให้เข้ามาจัดการเรื่องเฟคนิวส์ ข้อมูลเท็จ
ขณะที่ถามว่ามีอะไรฝากไปถึงทหารแนวหน้าไหมนักข่าวก็ถามแรงนะ
ค่ะ
คุณพรรณิการ์บอกตรงๆจากใจขณะนี้พี่น้องทหารแนวหน้าต้องเผชิญกับความเสี่ยง เสี่ยงเหยียบกับระเบิดแทบทุกวันเสียสละชีวิตและรอคอยอยู่ที่บ้าน มีทหารจำนวนไม่น้อยหมายถึงมีคนเสียชีวิตและมีคนรอคอยอยู่ที่บ้าน ทหารจำนวนไม่น้อยบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการสู้รบแต่
ยังมี IO ทหารบางกลุ่มที่กระทำการเช่นนี้ตนเลยอยากถามว่าได้คำนึงถึงพี่น้องทหารแนวหน้าที่พลีชีพไปหรือไม่และสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้นคือหน้าที่ของทหารจริงหรือไม่หน้าที่ของทหารที่แท้จริงซึ่งพี่น้องประชาชนทั้งประเทศชื่นชมคือการเสียสละค่ะปกป้องประเทศชาติต้องจากครอบครัวลูกเมียบ้านเรือนไม่ใช่การปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังให้กับพรรคการเมืองซึ่งไม่ใช่ภารกิจของทหารแต่อย่างใด
มีอยู่ตอนหนึ่ง ถามถึงกรณีเป็นการฟ้องเนี่ยเป็นการปิดกั้นแสดงความเห็นเสรีไหม คุณพรรณิการ์บอกตัวเองนักการเมืองที่ถูกด่ามากที่สุด
ค่ะ
และไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกด่าแต่ไม่เคยฟ้องใคร ยกเว้นปรินาที่กล่าวหาว่าตนเองเป็นพวกเดียวกับพวกที่วางระเบิดกรุงเทพ ครั้งนั้นที่ฟ้องบอกเป็นเรื่องรุนแรง จึงฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ ครั้งนี้ก็เป็นการฟ้องเพื่อ
ปกป้องประชาชนเพื่อให้ได้รับเข้า
ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
ปกป้องสิทธิ์ของตนเองและปกป้องการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่เป็นจริง
และต่อไปนี้เฟคนิวฟ้องหมด
ค่ะ
ไม่ว่าใครที่เป็นคนแชร์ ส่วนกรณีเพจดังพันกร
อันนี้มีผู้ติดตาม 1,300,000 คนนะคะก็มีการแชร์
มีการแชร์ข่าวนี้ด้วยคุณพรรณิการ์บอกว่า
ข่าวนี้ด้วย ได้เข้าไปคอมเมนต์ชี้แจงในเพจของคุณดังแล้วแล้วก็หวังว่าประชาชนที่เข้าไปติดตามในเพจของคุณดังก็จะได้เห็นข้อเท็จจริง
จะฟ้องคุณดังไหม
คุณดังจะว่ายังไงก็เป็นสิทธิ์ของคุณดังค่ะคุณช่อบอกนะคะ
ยืนยันว่าจะไม่ฟ้องดังแน่นอนอ่ะนี่ประมวลรวม